สวัสดีค่ะ เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มารีวิวนี่เลยค่ะ Gucci Tote Kids นะคะ ก็จริงๆแล้วจะถามว่ารีวิวไหมก็ใช่ แต่ว่าจะมาตอบคำถามด้วยค่ะสำหรับหลายๆคนที่อยากได้ Gucci Tote Kids แต่อยากได้รุ่นมีสายนะคะ กุ้งขอบอกไว้ในคลิปนี้เลยนะคะว่า Gucci Tote Kids ที่เป็นหน้าตาทรงแบบนี้นะคะ รุ่นที่มีสายเขาจะมีด้วยกันแค่ 3 ลายแค่นั้นนะคะ ก็คือรุ่นลายตรงหน้ากุ้งก็คือลายกระบองเพชรแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายน้องเห็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นลายม้านะคะ ก็คือลายนี้นะคะ อีกลายหนึ่งอะค่ะ พอดีว่ากุ้งหาน้องไม่ได้แล้วนะคะ จะมารีวิวรวมอะค่ะ ก็เลยทำไม่ได้แต่ก่อนหน้านี้เคยมีรีวิวไว้แล้วนะคะ สำหรับใครที่ถามนะคะ ว่าอยากได้รุ่นหมารุ่นแมวแต่มีสายไม่มีนะคะ Gucci Tote Kids ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ทรงนี้นะคะ รุ่นมีสายตอนนี้ทำมาแค่ 3 ลายเท่านั้นนะคะ แล้วใครที่ถามกุ้งว่าแล้วเขามีกี่ขนาด Gucci Tote Kids นะคะ ขอย้ำว่ามีแค่ขนาดเดียวไซส์เดียวไม่ว่าจะเป็นรุ่นมีสายหรือรุ่นไม่มีสายนะคะ ขนาดจะเท่ากันด้านในหน้าตาเหมือนกันจะต่างกันตรงที่วัสดุด้านในนะคะ รุ่นใหม่ๆจะเป็นผ้าลื่นๆแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นผ้าแบบ ผ้าเหมือนผ้าดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวกุ้งให้ดู อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นที่ไม่มีสายนะคะ ซึ่งขนาดจะเท่ากันเลย รุ่นไม่มีสายก็อย่างที่บอกว่าเขาจะเป็นผ้าแบบนี้ผ้าสีขาวแล้วเป็นผ้าดิบ ส่วนรุ่นมีสายนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นผ้าลื่นๆเดี๋ยวกุ้งให้ดูรายละเอียดน้องใบนี้นะคะ น้องกระบองเพชรนะคะ หน้าตาด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง นะคะ แล้วก็ด้านบนกระเป๋านะคะ เราก็จะมาพร้อมสายแบบนี้นะคะ คือสายเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบสายติดกันเลย ไม่สามารถถอดได้แล้วก็ปรับระดับไม่ได้นะคะ ส่วนน้องเห็ดนะคะให้ดูหน้าตาด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้ ด้านข้าง ด้านหลัง ก้นกระเป๋านะคะ แล้วก็ด้านบนปากกระเป๋านะคะ คือด้านในน้องเห็ดนะคะ ก็จะเป็นสีออกสีชมพูแบบนี้นะคะ ชมพูเข้มๆประมาณนี้เนาะ น้องเห็ดนะคะ จะมีทั้งมีสายแล้วก็ไม่มีสายเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ก็มีทั้งมีสายและไม่มีสาย3สี3ลายที่เขาทำออกมาเป็นรุ่นมีสายนะคะ คือเขาจะทำออกมาทั้งมีสายแล้วก็ไม่มีสายเหมือนกันนะคะเดี๋ยวกุ้งลองสะพายให้ดูนะคะ ว่ามันสูงเท่าไหร่ อันนี้นะคะก็จะเป็นสะพายด้านข้างนะคะ ตัวกุ้งสูง 160 เซนนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็น crossbody ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้า crossbody ก็จะแบบเต๋อๆนิดนึงนะคะสำหรับ crossbody นะคะ ถือก็จะประมาณนี้นะคะไซส์นะคะ จากซ้ายถึงขวานะคะ จะอยู่ที่ 21 เซนจากบนลงล่างจะอยู่ที่ 20 เซนนะคะ ความหนาของกระเป๋าด้านข้างตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 10 เซนนะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่แบบกุ้งรักกุ้ง love มากนะคะ คือรุ่นนี้แบบชอบมาก แล้วก็นับวันก็ยิ่งหายากแล้วด้วยนะคะ ยิ่งรุ่นมีสายนะคะ หายากมากราคาก็ตามความหายากไปนะคะ ใครที่ใช้ ลายไหนนะคะ พิมพ์มาคอมเมนต์กันบ้างนะคะว่าชอบลายไหนแบบใช้อยู่น่ารักไปใช้แล้วชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนการใส่ของนะคะคือใส่ iPad ได้นะคะ อย่างอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ ใครอยากดูเรื่องคลิปการใส่ของกุ้งทำไว้ให้แบบหลายคลิปมากคลิปนี้ไม่ได้ใส่ของให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ